อย่าไปขึ้นงาหน่อยนะ ผัวก็ยังบ่ทันได้ได้เนาะ ตกลงไปไผสิเบิ่ง <laughs> สาว Daen จะคือแม่ค้าขายอันหมากถั่ว กระตาอันหอยสอก
นี่แหละคือแม่ค้า อยู่คือแม่ค้า กราบสวัสดี FC หมดสุผู้สุคนเนาะ ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องแดนเมืองชนคือเก่า มื้อนี้สาว Daen ก็ได้มาบ้านเชียงโฮมเนาะพี่น้อง มาบ้านครูสำอางหั้นแหละ ก็คือว่าแม่เพิ่นชวนมานะ มาเก็บผักอันนั้น ผักกุ่ม มาคั้นส้ม แล้วก็เพิ่นว่าสิแกงเนาะ สาว Daen ก็บ่เคยได้กินจักเทื่อ ส่วนหลายสาว Daen สิได้กินแต่แบบว่าคั้นส้มผักกุ่มเนาะ บ่เคยกินแกง แต่แม่เพิ่นว่าสิไปให้แม่เอื้อยพันธุ์หั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็คือว่าคนที่มาอาศัยดินสลัด เปิดร้านแปลงรถหั้นแหละพี่น้อง แม่เพิ่นมาแต่บ้านแล้วก็เพิ่นว่าแกงก็ได้เนาะ แม่เพิ่นก็เลยว่าสิเก็บมาให้เพิ่นแกงเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ บ่ได้ถ่ายซ้ำบรรยากาศตอนขับรถมาเนาะ เพราะว่าทางมันอึกทึกแฮง แล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ
ผักกุ่มพวกกำลังแตกพี่น้อง กุ่มพวกกำลังงามเลย อีก 2 ทิตย์นี่คือสิยาวเนาะ เห็นลูกชายถ่ายมาให้ว่า เออ ว่าคือสิยาวเติบว่ะ ชุดก่อนเขาเจ้าเก็บเลยเนาะพี่น้อง เก็บผักกุ่มพี่น้อง
มันกับกินยังบ่ทันได้กินเนาะ
มันพวกกำลัง
หน่อไม้กำลังโป่งในตอนนี้
ผักกุ่มแม่เฒ่าทุ่มเล่าหมัก
แม่เฒ่าทุ่ม ไผแม่เฒ่าทุ่ม
จะทุ่มในเฮือนเฮานี่เด้
เนาะ
หญ้า
มันสูง
สูงเนาะพี่น้อง
เอาพอดีขันได้ เฮาบ่ต้องซ้อมมันขันเลย
ต้มนี่คือสิอ่อนเนาะ
คือว่าสิได้ไปซ้อมมัน
ผักธรรมศาสตร์
ตอนขันแสบไม่กินกัน ถ้ามันแก่แล้วไปขันเขียว ตอนนี้พอดีกิน พอผู้ขึ้นก็ขึ้น
อาจจะผู้ขึ้น จะใน FC เพราะว่า โอ้ ผู้บ่าวสาว Daen ว่ะ สาว Daen กับแม่นัดผู้บ่าวมา บ่แม่นเด้อพี่น้อง แต่จริง
อยู่เทิงมันบ่ได้หลายเด้อ อยู่เทิงคือว่า
มันโป่งอยู่หน้ามันสิ
แม่น ตอนนี้ยังเป็นกลางอยู่
พอดีแซ่บพี่น้อง มันอ่อน
แม่ส่งเพิ่นเก็บแล้วพุ่นเนาะ หมากสาลี่เขางามๆ เนาะ
ผักกุ่มก็คือว่ากินดิบบ่ได้เนาะพี่น้อง เฮาต้องเอาไปคั้นส้มก่อนจั่งมากิน ถ้าเฮากินดิบนี่มันสิแบบว่ารสชาติมันสิขมๆ เฮาต้องแช่น้ำหนึ่งคืน ตื่นเช้ามาเฮาก็มาคั้นส้ม หรือว่าเฮานำไปอ่อมไปแกงก็ได้ แล้วแต่ผู้ใดอยากเฮ็ดเมนูใดเนาะพี่น้อง
ขึ้นเอาก็ได้ เก็บอยู่ลุ่มก็ได้ ทางเลือกเก็บอยู่ลุ่ม เอ้ย
ເກີນຂຶ້ນເທິງພັດຫຼຽວມາລົງລຸ່ມບໍ່ ຄືວ່າດົກອີ່ຫຼີເຂົາວ່າ.
ຢູ່ເທິງ ແນວຢູ່ເທິງຄືວ່າດົກ ວ່າຢູ່ເທິງ ເພິ່ນແນວລົງມາລຸ່ມ ຢູ່ລຸ່ມດົກກວ່າຢູ່ເທິງ ຈັກຈັ່ງໃດ.
ໃຫ້ສະແດນຂຶ້ນ ກົວຢູ່ດອກຂຶ້ນອັນສະດິງ.
ເດຽວຈະມັນຫັກ ມັນເຈັບໜາເດ້.
ປີກາຍນີ້ສະແດນກັບແມ່ມາ ດົກດົກ ເອົາບໍ່ໄດ້ເນາະ ຜ່າຕອກ ເຈົ້າຂອງສວນເພິ່ນບໍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ວັນນີ້ເຈົ້າຂອງສວນເພິ່ນລົງມາ.
ກໍຕ້ອງເກັບແບບມີມາລະຍາດ
ເກັບມີມາລະຍາດໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ.
ເກງໃຈ.
ຖ້າເຈົ້າຂອງເພິ່ນບໍ່ມາ ຍັງໃຊ້ແມ່ກັບລູກຢ່າໄດ້ພັດງາຢູ່ດອກ. ເພິ່ນມ້ຽນຮົ່ມງົວເພິ່ນ.
ແບບໃບມັນແກ່ແລ້ວກໍມັນກໍເປັນສອງ
ດົກໂລດລະ. ເອົາມາຄັ້ນສົ້ມກໍໄດ້
ມາຄັ້ນສົ້ມ ມີແຕ່ມາແກງ
ຕົ້ມກໍໄດ້ ເຮັດສອງຢ່າງ ຄັນໄດ້ຫຼາຍ ຄັນໄດ້ບໍ່ຫຼາຍກໍ
ຄັ້ນສົ້ມເມື່ອກີ້ກັບຕຳບັກຫຸ່ງ ຕຳບັກຖົ່ວແຊບ.
ແມ່ນ ຄິດວ່າຊິໄດ້ເກັບໝາກຖົ່ວເດ້.
ຖົ່ວລາວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປູກ.
ໝາກຖົ່ວເພິ່ນບໍ່ໄດ້ປູກເນາະ ປີກາຍນີ້ປູກຫຼາຍໆເດ້.
ປີກາຍນີ້ບໍ່ໄດ້ມາເອົາເດືອນ
ເອົາເດືອນເດ້.
ເອີ ເດືອນນີ້ທຳເອົາເນາະ. ເກັບໝົດແລ້ວຄົວຄັນ ແນວມາທາງລ່າງຄືຍັງຄືເກົ່າ.
<laughs>
ມັນສູງເນາະ.
ສວນເພິ່ນກວ້າງໆ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເອົາມ້ຽນລ້ຽງງົວ. ແມ່ນໝົດນີ້ບໍ່ ສວນນີ້ຊົງ?
ສວນພູຜາ
ແມ່ນໝົດນີ້ແຫຼະ.
ເອີ
ເດ້ໄປຮອດຫຼັກ
ພຸ້ນເນາະ. ໂອ້ ຫຼັກໄກເຕີບ.
ເຮົາວ່າພຸ້ນ
ສຽງໃດ ຖ້າຝົນອ້າໆ ມັນກໍແຫ້ງໆ ແຕ່ວ່າຝົນກໍຕົກພີ່ນ້ອງ. ເກັບຢູ່ໜອງບົວ ບ້ານຄູສະໝາງ. ກໍຂຶ້ນເຖາະ ຫາເອົາງ່າໃຫຍ່ໆເດີ ຢ່າໄປຂຶ້ນງ່ານ້ອຍເດ້. ຄົວກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄດ້ເນາະ ຕົກລົງໄປໃຜຊິເບິ່ງ.
ໄອ້ຈອຍກໍໄປຊວນມາ
ເອີ ພຸ້ນນະຮະ ບໍ່ຢູ່.
ໄປເດ້
ລັດຫັ້ນເດ້
ມາພໍແຮງ.
ມາແລ້ວ.
หาว่าขึ้นมาหาบ่ได้มีเด้ เป็นลิงหนึ่งวัน
ลิงใครแน่ต้องลิงใหญ่
เสียวค่ะเสียวกว่าขึ้นสลิง
กินสลิงพัดถ้าได้แมตคืนอันนี้พัดได้แต่3 เมตรนะ แสดงว่าคืนไปหันคือเรีย
คนได้มีลมมาทั่วหลาย
พัดคืนมาผมบ่มี
ๆโอกาสไปเดียวค่ะ
โอ้ พอได้งาพระกลุ่มเลย
ค่าคือละปีนบ่ค่าลงลง
ก็คืนนั้นปีนจนเมื่อยบัดคาโลกปู อันเด้ฮะบอกยังบ่ทันได้สุด
ลงแล้ว
ลงก่อน งาพระกลุ่มพลอยซ้ำได้งาย่ม
เบิ่งคือสีบ่พลอยเด้เบิ่ง
แล้วก็งามะกะทินนี่ก็พลอย
ไปได้บ่ขึ้น
งาขี้เล็กนี่ก็พลอยเนาะซัน
ลงบ่ได้เนาะ
แสดงลงบ่ได้พี่น้อง ทีมลง เออ
ตอนนั้นเขาตีนเทิงละ
กินเทิงนะ ตอนคืนน่ะคืนได้
ก็เขาเหยียบจะได้สูง
เป็นได้แดน แสดงลงบ่ได้ วัดคืนคือคืนได้ใช่ไหมแดน
ก็ เหยียบตัวนี้ก็โยงไปสิก็ได้ ว่าเขาลงมาตีนบ่เทิง
อ้าวเป็นอะไร
จนสาร
จองลงมา ใบมันบ่ใหญ่มันเก็บยาก เออได้ผักกลุ่มกกนะดกอะไรพวก เป็นกลุ่มอยู่ด้วยฉัน หัวหนาไปเลย หัวหนานี่รัดเซ่บ่
ไปเก็บมา โอ้ยหัวเขามันปลูกไปด้วยแล้ว นี่ก็เริ่มเมื่อ
มักชลีเขาสวนเขาเจ้าเนาะ
เก็บแล้วเขาไปต้มแล้วเขาไปขาย
มักสลีข้าวเหนียวบ่นี่หรือบอก สลีเนี่ย สวนต้นสวนนี่เคยปลูกนะพี่น้อง พี่กายเพิ่นก็ปลูก งามเขาใช้นะ ใส่ปุ๋ย อยู่สวนเซ่พี่น้อง อยู่นอก
สวนเวียดเนาะ เขาสิว่าเวียดอีหลี เพิ่นบ่แม่น
คนชื่อเวียด งัวเกี้ยนเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเอาเฟืองลงมาในป่าอีกุนสิ
มาในบ้านเขาเจ้าสิเลี้ยงงัวเกี้ยนหลาย
ตอนนี้งัวอยากชนพี่น้อง ปบงัวก่อน จะใส่หอมใส่แดดมาจากจิงแลนมา
เราเพิ่นหุ่นดีแล้วเพิ่นมาหลอด
เออ
มาหลอดเนาะ เอาไปก่อน ก็พาไปก่อนละ มาหลอดนะ
จะได้หลอดบ่ได้พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิฆ่า อ้า หมากถั่วก็จะแสบอีหลี
ตึงคักอันนี้นี่ หมากถั่วนี่ตำนี่แซ่บ
เอาเจ้าของสวนก็อย่าบ่อยู่บ่
ขอกินเด้อ หวานนะ เคยมีแตงกับมันตอดจนเมื่อยบ่ชีวิต เซ่เนาะ
เซ่บ้านห้วยส้ม
ก็คือหัวแขเลยนะ จะใช้ขี้ควายบ่
ได้ลมได้มาเสือลมได้มาเสือ
หลายเนาะ ผักกุ่มพี่ เพิ่นปลูกหญ้าได้นี่ ตัวทางไปถ้ำกองลอพี่น้อง ป้อ เขาปลูกหญ้าหลายๆ แม่งาม
ๆ หญ้านี่
แถวทางไปฮะ บ่ได้ ใบมันบ่ได้เป็นจังซี่นี่ มันสิมีแต่มันสิเป็นจังซี่ คู่ต้นจังซี่นี่ ต้นงามๆ สีเขียวเขียว
ปลูกหลาล่างแล้วยังบ่งามเนาะ
เขาปลูกธรรมชาติบ่เนี่ย มันจะแก่นี่แหละ
แล้วเบิ่งคือว่าอ่อนเลยเนาะ
ว่ากกที่เฮาเอาได้นี่ บาดมันแก่แล้วมันเป็นพุ่มจังซี่นี่แหละ ตอนนี้มันยังอันนั้น
เออ บ่แล้วเฮายังเก็บเอา
ก็งามเด้
ผู้ดีเฮ็ดส้มซะแม่
มันบ่แก่ปานใด แล้วก็บ่อ่อน ธรรมดา
โอ้ กกดกอะไร บ่ได้มีผู้ใดมาเก็บเนาะพี่น้อง มันจะสะแดนกับแม่แล้วก็ลูกชายแม่ แม่เขียวยังเก็บขางบ่น่ะ
หลายเนาะ
ผักกุ่มแถวเสหลาย
เขาเก็บเมือหลายกัน กินกับเพื่อสิกินหมดอีก
เก็บพอดีเมือคั้นส่ำหนึ่ง พอดีมันแสบ เก็บเมือหลายกะ
เพื่อสิกินหมดก็พอดีมันส้มก่อน
ก็มีโอกาสก็มาเก็บใหม่เนาะพี่น้อง
ยามเพิ่นอยากจะมาเก็บอีกเด้
ผู้กกนั่นก็งามงาม
บ่ได้
ผู้
โอ้ยสีไปเลยสิบ่สุดบ่ แม่นดักคาไปในมวนดักคามาเนี่ย กันยา มีขู่สวน
กินหมดบ่ เออ ว่าพื้นผู้
คั้นส้มแล้วก็ตักปลาแดกใส่ถ้วยพริกดิบ
ยำกวาบเลย
กินยามเสาร์เสือ
งามอยู่ดอกคันขึ้นเล่นเอาเด็กซ้อมนะ หายมันก็พูดเนี่ยออกมาไม่ถูก
จะได้จะขึ้นไปขาคายอันหมักถั่ว กระตาล หอยสอก
นี่แหละขึ้นมาขาเยอะขึ้นมาขา
เอองามนะเจ้า
บ่ได้กินมันยังบ่ทันได้แก่
นี่งานนี่งามเลยเด้ ป้าค้อนกับตา อันได้งานเนี่ย ไปเถาก็เอาแล้วนะมันจะได้กินเองเนาะ <laughs> ผู้อื่นกิน
บ่แล้วตัวมันอ่อนนี่
ผู้ดีซ้ำนะ
เอาไปมาเอาพอดีมันเลย
พอดีมัน
ยังบ่พอบ่แม่ ยัง จ้ะ ข้ามาแล้ว ปิ้นหัวติ ข้าเมื่อนี่ยังแคมเซ
พอกินบักถั่วกันนะพี่น้อง เห็น
มันแล้วนะงามไม่เครือมันฮะนะ
เพิ่นบ่ได้เก็บคู่เนาะ ปลูกโลด
เฮือนเฮาเฮ็ดคู่ ตอนนี้เฮาก็ได้พาไปเทียมหอยเนาะพี่น้องใช่ไหมพัง นี่
พี่น้องได้ตาหนึ่ง
เมื่อขันเนาะ
มาบ่เสียเที่ยว
เมื่อก็บ่ได้กินแต่ในเฮือนดอกพี่น้องเอาเมื่อไรกะเวลาขาดอะไรก็ปั่นกันเนาะพี่น้องมันก็ยังบ่ทันได้ขามดอกแต่ว่า มันบ่มีแดดมันมืดพ้นซื่อๆเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แสดงเมืองชนแหน่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย